ทิพย์สุโขทัยจ่ายเงินตาม โรงงานน้ำตาลเริ่มปิดหีบ ชาวไร่เตรียมกันให้พร้อม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบาโซนกันด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ห่างหายไปนานเลยทีเดียวนะครับ จากข่าวคราววงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ มีข่าวคราวมาแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับ ก็คือมีโรงงานน้ำตาลที่ ประกาศจ่ายเพิ่มเงินตาม ปีการผลิต 2564/65 เงินอ้อยเบื้องสุดท้าย ก็เป็นของโรงงานทิพย์สุโขทัยนะครับ ที่ประกาศจ่ายนะครับ และมีโรงงานที่จะปิดหีบ ที่แจ้งเข้ามาแล้วนั้นนะครับ ก็มาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบ จะได้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ เร่งตัดอ้อยให้แล้วเสร็จ ทันตามกำหนดการที่ทางโรงงาน ที่แจ้งการปิดหีบนะครับ การปิดรับอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่ง พี่น้องชาวไร่อ้อยคู่สัญญาของโรงงานนั้นๆนะครับ จะได้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ ซึ่งก็มีโรงงานไทยอุตสาหกรรม นะครับ ไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมสกลนครนะครับ และ โรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับ ที่จะปิดหีบในเร็ววันนี้นะครับ เป็นวันไหนนั่นก็ติดตามกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่สังกัดโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยจำกัดนะครับ ที่ประกาศจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายหรือเงินตามของพี่น้องนะครับ ซึ่งในเขตนี้เขตที่1นะครับได้ 1,150 บาท 56 สตางค์ต่อตันนะครับ ซึ่งหัก 1,070 บาท คือราคาอ้อยขั้นต้นแล้วก็จะเหลือเงินตามที่พี่น้องจะได้รับอยู่ 83 บาท 56 สตางค์ต่อตันนะครับ แต่ว่าโรงงานทิพย์สุโขทัยนั้นได้สำรองจ่ายล่วงหน้าไปก่อนแล้วเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 ในอัตรา 50 บาทต่อตันอ้อยนะครับ บัดนี้ก็ยังเหลือเงินอ้อยขั้นสุดท้ายเงินตาม ที่ยังไม่รวมค่า CCS อยู่ที่ 33 บาท 56 สตางค์ต่อตันอ้อยนะครับ หาก เอา 6% มาหารนะครับ ก็จะได้ CCS ละ 5 บาท 1 สตางค์ต่อตันนะครับ โดยทางโรงงานจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยธนาคารกรุงไทยนะครับ ภายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ธนาคารธกสของพี่น้องชาวไร่อ้อย หลังจากวันที่ 27 ไปแล้ว 3 วันนะครับ ก็จะโอนให้กับพี่น้องนะครับ ซึ่งทิพย์สุโขทัยจะจ่ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับก็ไม่น่าจะเกินวันที่ 2 หรือที่ 3 มีนาคม พี่น้องชาวไร่อ้อยก็จะได้รับหมดทุกคนนะครับสำหรับเงินตามทิพย์สุโขทัยก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยทิพย์สุโขทัยกันด้วยนะครับ และในฤดูกาลหีบ อ้อยปีการผลิต 2565/6 ที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ถึงตอนนี้ ก็ล่วงเลยมา ก็เกิน 65% แล้วนะครับก็มีโรงงานน้ำตาล 2 แห่งที่ได้ประกาศแจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อยเร่งตัดอ้อยและได้ทราบกำหนดวันปิดหีบอ้อย นั้นนะครับใน ปีนี้ก็จะเริ่มปิดก็เริ่มจาก โรงงานไทยอุตสาหรุ่งเรืองอุตสาหกรรมสกลนครนะครับก็ประกาศแจ้งยืนยันปิดหีบอ้อยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะครับจะรับคิวในวันที่ 24 สุดท้ายเท่านั้นนะครับสำหรับไทยอุตสาหกรรมนะครับไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมสกลนครนะครับ ก็แจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อยเขตนั้นที่สังกัด นะครับไทยรุ่งเรืองสกลนครนะครับรับทราบเร่งตัดอ้อยให้ทันตามกำหนดการนะครับ และ โรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับก็แจ้งให้พี่น้องเร่งตัดอ้อย นะครับ ภายในวันที่ 4 มีนาคม 2566 นะครับ ซึ่งก็ยังไม่แจ้งวันปิดหีบนะครับหลังจากวันที่ 4 มีนาคม 2566 ไปแล้วนั้นนะครับก็จะเร่งหีบอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยและจะดูว่าอ้อยของพี่น้องยังคงค้างหรือไม่นะครับก็จะมีการแจ้งกำหนดวันปิดหีบอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็แจ้งให้พี่น้องเร่งตัดอ้อยให้ทันภายในวันที่ 4 มีนาคม 2566 นะครับซึ่ง ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับพี่น้องสหเรืองมุกดาหารนะครับ ซึ่งคาดว่าโรงงานน้ำตาลส่วนใหญ่จะทยอยปิดเริ่มหนาตาขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ 2 และที่ 3 ของเดือนมีนาคม 2566 พี่น้องชาวไร่ที่ยังไม่ได้ตัดอ้อยขอให้ตรวจสอบข้อมูลกับโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยเพื่อวางแผนการตัดอ้อยให้ทันตามกำหนดวันปิดหีบของโรงงานนั้นๆนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม